สวัสดีจ้า จุฬาพาเพลินพาเข้าครัวค่ะทุกคน วันหยุดของจุฬาก็เลยมานึ่งข้าวเหนียว แต่ว่ามื้อนี้พิเศษแน่เด้อค่ะ จุฬาพาเพลินจะมานึ่งใส่สีดอกอัญชันสีธรรมชาติจากดอกไม้กินได้นั่นเองนะคะอ่านึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะนึ่งให้สุกก่อนนะคะ แต่ว่าจุฬาพาเพลินจะอ่านึ่งแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะอ่าเก็บไว้อีกครึ่งหนึ่งค่ะอ่าทำครั้งแรกนะคะทุกคน กะเลยลองทำแบบนี้ก่อนนะคะ ลองผิดลองถูกมาชมกันเลยค่ะอ้าวตั้งเตาแล้วเราก็นึ่งด้วยหวดแบบนี้ค่ะ ปิดฝานะคะ ระหว่างรอให้ข้าวเหนียวสุกนะเราก็ไปเก็บดอกอัญชันที่อยู่ริมรั้วข้างบ้านนะคะ พื้นที่กับพื้นที่เล็กๆน้อยๆค่ะเอาเก็บไปหลายๆค่ะ สีม่วงเข้มจากเจ้าดอกอัญชันนี่จะทำให้ข้าวสวยนะคะน่ากินมากๆ จุฬาพาเพลินกันเลยมาเก็บเอา เพราะว่าปกติก็เก็บไปกินกับส้มตำอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลย จะมาลองทำเพิ่มสีสันให้ข้าวเหนียว จากสีขาวก็จะเป็นสีม่วงค่ะอ้าวระหว่างเก็บได้แล้วเราก็อ่าพอดีพองามเราก็เอาไปปั่นค่ะ ปั่นแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราก็มีบ่หลายค่ะเราก็เลยจะนึ่งแบบพอประมาณนะคะ ใส่น้ำหลายก็จะแฉะเกินไปนะคะอ้าวปั่นเลยจะปั่นนะคะอ้าวสีม่วงก็เริ่มมาแล้วนะคะ สีสวยอยู่นะคะทุกคน นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าอร่อยดีและมีประโยชน์ว่าเอาไปทำน้ำดื่มน้ำหวานก็ได้ค่ะ สมุนไพรจากเจ้าดอกอัญชันมีประโยชน์เยอะนะคะ สีสันก็สวยงามค่ะหลังจากเฮาตั้งเตานึ่งข้าวเหนียวไว้เฮาก็ไปเบิ่งค่ะลักษณะก็ประมาณนี้เฮาก็เอาใบไม้พายคนสักเล็กน้อยค่ะ เบิ่งว่าสุกได้ที่แล้วเฮาก็ค่อยเอาไปใส่น้ำเจ้าดอกอัญชันที่เฮาพักไว้เมื่อกี้นะคะเอาคนเบิ่งคนเบิ่งสุกแล้วยังลองซิมเบิ่งก่อนนะคะอืมหลังจากนั้นก็เอาไปเทลงชามลงภาชนะที่เฮาอ่าอ่าทำไว้ตั้งแต่แรกนะคะ อันจุฬาพาเพลินก็ใส่ถ้วยนะคะ สีสันก็สวยงามมากๆค่ะ คนให้ทั่วเลยนะจ๊ะ คนไปคนไป จากสีขาวก็กลายเป็นสีม่วงสวย แบบนี้แหละจ้า สีสันก็น่ากินมากๆเลยค่ะ อ่า นี่แหละ แล้วก็เอาไปนึ่งต่ออีกประมาณสิบนาทีค่ะ เพราะว่าข้าวเราก็สุกแล้วก็แค่ว่าให้ส่วนผสมของน้ำอัญชันนะ เพิ่นอ่านิ่มได้ที่เนาะ ปิดฝาค่ะทุกคนอ่า ลักษณะอ่าที่เราเอาไปนึ่งก็สิประมาณนี้ค่ะ สิบนาทีผ่านไปเรียบร้อยดีค่ะ สุกได้ที่แล้วข้าวก็เหนียวนุ่ม สีสวยน่ากินมากๆ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า